นค่ะ มาเด้อจ้า มากินเบรกฟาสต์ สิมาเว้าให้ฟัง เอามาเฮ็ดงานเนาะ เห็นเขาถ่ายรูปอยู่ในโรงพยาบาล เขาถ่ายรูปอีหยังกันเนาะ กินเบรกฟาสต์แล้วจ้า และพอเขาถ่ายรูปเสร็จก็เลยไปถามว่า เขาถ่ายรูปกันเฮ็ดอีหยังว่าซั่น พยาบาลว่าซั่น บุรุษพยาบาลเป็นผู้ชายเด้อจ้า มาจากอินเดีย เพิ่นสิกลับไปอยู่อินเดียว่าซั่น โอ้ย ข้อยก็เศร้า ข้อยก็บ่รู้จักเขาเด้ ก็บ่ได้สนิทกันเด้ แต่ข้อยได้ฟังแล้วว่าเขากลับบ้านเขาเนี่ย โอ้ย ข้อยอยากกลับ <laughs> ข้อยก็อยากกลับบ้านนำเนาะ เขาก็คงเก็บเงินเนาะ เพราะว่าพยาบาลผู้เนี่ย สิเฮ็ดกะกลางคืนเด้อจ้า กะกลางคืนน่ะสิได้เงินหลาย มิน่าล่ะบ่ค่อยเห็นกะกลางวัน เพิ่นก็บ่ได้บอกเนาะ เพิ่นบอกว่าฉันอยู่แต่กะกลางคืนว่าซั่น กะกลางคืนน่ะมันเงียบว่าซั่น ก็เลยว่า อ๋อ ติ แล้วก็ได้เงินดี ได้เงินหลาย ได้เงินกว่า กะกลางวันจั่งซี้นะ บัดนี้ก็เลยไปถามว่า เฮ้ย สิไปแล้วติ ว่าซั่น แล้วเฮ้ย สิกลับมาบ่ บ่ ว่าซั่น นางเก็บเงินแล้วนางกลับไปอินเดีย พอได้เงิน พอรู้ตัวแล้วว่าพร้อม มีเงินแล้วพร้อมแล้วก็เป็นตาไปอยู่เด้ซุมเจ้า อยู่นี่มันหนาว สิแดดปานใดก็หนาว หนาวอีหลีซุมเจ้า อีหลี แล้วมันอยู่ไผอยู่มันเด้ซุมเจ้า ประเทศเนี่ย บัดนี้หมู่มาแบบ มันมาจากโปรตุเกส เฮ็ดงานนำกันก็สิกลับบ้านคือกันปีหน้าว่าซั่น ฉันก็สิกลับบ้านฉันคือกัน ฉันบ่มีงาน ฉันบ่มีเงิน ฉันไปเฮ็ดงานอยู่บ้านฉันก็ได้ว่าซั่น กลับบ้านเขาเงินยูโรจั่งซี้นะ แม่นบ่ล่ะ นั่นแหละ ก็แต่เฮาอายุเท่าเนี่ย กลับบ้านไปอะ กลับเมืองไทยเฮานะ เฮาสิไปเฮ็ดอิหยังซะ แม่นบ่ล่ะ นั่นแหละ การศึกษาก็บ่ได้สูงคือเขาจั่งซี้นะ แล้วก็มีลูกนำ ใจพร้อมแล้ว <laughs> ใจพร้อม กายพร้อม แต่ตังค์ไม่พร้อม และโอกาสก็ไม่พร้อม เพราะว่ามีลูกเด้ ลูกมันได้เรียนอยู่นี่แล้วซุมเจ้า ก็ต้องอยู่เพื่อลูก ถ้าผู้ใดเรา ฉันพร้อมแล้ว แกก็ยังแบบว่า ยังลุคแบบ ยังเบิ่งแบบหนุ่มอยู่เด้ แกกลับบ้าน คนอินเดียมื้อนั้นน่ะ เพิ่งบอกลากัน บอกว่าเธอ good luck เด้อ เธอโชคดีเด้อ ว่าซั่น ถ้าเธอพร้อมแล้วก็ไปโลด เพราะว่าเธอก็ยังหนุ่ม ก็ว่า ไปตอนเฒ่าสิเฮ็ดหยังบ่ได้ แกก็บอกว่า ฉันอยู่นี่แล้วมันหนาว ว่าซั่น ประเทศนี้มันหนาว ว่าซั่น แกว่า แกก็ให้เหตุผลแค่นี้ล่ะ ไม่ใช่หรอก มันหนาว แล้วก็มันก็ยาก แล้วมันก็ซีเรียส แล้วมันก็สเตรส แล้วมันของ แบบว่าซีเรียส เครียด ของมันก็แพงเด้อจ้า อยู่เนี่ย ของแพงแพง ก็ว่าอยู่ ฉันเก็บเงินได้แล้ว ถ้าฉันพร้อม ฉันก็สิไปอยู่คือกัน ว่าซั่น มีแต่คนว่า ไปอยู่ ไปอยู่ ไปอยู่นี่แหละ อยากกลับ อยากกลับเนี่ย มันก็สิบ่ได้กลับเนาะ บ้านเฮาอะ แกอายุหน่อยเด้ แกประมาณ 30 นี่แหละ เบิ่งแล้วนะ ไอ้พยาบาล ผู้นั้นน่ะ ผู้ชาย แกสิทรงแบบเป็น LG บ่ เป็นอิหยังเกาะ เพศที่สามนะแม่ มาจากอินเดีย แกกลับไปอินเดียแล้ว ข้อยก็เศร้า หมู่ก็จากโปรตุเกส ก็สิกลับบ้านคือกัน โอ้ย ข้อยมือ <laughs> ข้อยก็เศร้าอะ เศร้า ข้อยก็อยากกลับบ้าน <laughs> ข้อยก็อยากกลับประเทศข้อยคือกันเด้ ข้อยก็บ่ได้ว่าข้อยสิตายอยู่นี่เด้ซุมเจ้า ข้อยก็อยากกลับ ข้อยก็ตั้งใจเก็บเงินอยู่ แต่มันก็บ่ได้ เฮาบ่ได้จบด็อกเตอร์เนาะ เฮาบ่ได้งานด็อกเตอร์เนาะ จั่งใดมันสิได้เหลือเฟือ แต่อันนี้เขาเป็นพยาบาล พยาบาลเงินเดือนเขาก็หลายอยู่แล้ว มาเฮ็ดงานอยู่เนี่ย เออ นั่นแหละ เขาก็กลับ บัดนี้กลับไปอินเดีย เขาบอกว่าฉันกลับแล้วเด้อ ว่าซั่น เธอไป เธอบ่มาอีกติ บ่ ว่าซั่น โอ้ย อันนี้เศร้า บ่ได้สนิทกับเขาเด้อจ้า บ่ได้สนิทกับเขา บ่ได้สนิทกับเขาเลย แต่รู้สึกว่าได้ฟังแล้วเศร้า เพราะว่า <laughs> เขาคือมาดีแท้ เขาคือมาโชคดีแท้ เขาผู้เดียวเนาะ สงสัยเขาผู้เดียวจั่งซี้ เขาบ่มีแบบลูกจั่งซี้ เขาก็เลยแบบว่า เขาเก็บเงินแบบจัก เก็บเงินได้พร้อม เขาก็เลยไปเด้อจ้า นั่นแหละ คือมาดีให้ ถ้าฟังแล้วผู้ใดว่าพร้อมกลับไปอยู่บ้านแล้ว โอ้ย ดีดีเด้อจ้า โชคดีอีหลี มันก็ดีอย่างเสียอย่างเนาะ แต่ถ้าผู้ใดพร้อมแล้วไปอยู่บ้านเฮาน่ะ ถ้าเฮาอยู่เป็น ถ้าเฮาอยู่พอที่เฮาแบบบ่ต้องไปอิหยังมากมายหั้นนะ เบิ่งในกระเป๋าจั่งซี้ ดูตังค์ในกระเป๋าจั่งซี้ การใช้ชีวิตจั่งซี้นะ แม่นบ่ล่ะ มันก็บ่แม่นว่ามันสิยากเดะล่ะ ไปอยู่บ้านเฮาน่ะ แต่ข้อยติดลูกข้อยซื่อๆ ลูกข้อยแบบ เรียนอยู่นี่แล้วจั่งซี้นะ แต่เขาบ่มีลูกคิดว่านะ เขาก็เลยตัดสินใจได้ไปดี แต่อันคนโปรตุเกสเนี่ยเขามีลูก ลูกเขาใหญ่แล้ว แล้วเขาก็สิจบมหาลัยปีหน้าจั่งซี้ เขาก็เลยตัดสินใจ เขาก็เลยแบบว่าอยากกลับบ้าน เพราะอยู่เนี่ยของอิหยังก็แพง อิหยังก็แพง ทุกสิ่งทุกอย่างแพงเบิดจั่งซี้ ว่าเก็บเงิน save money money save money มันบ่ได้เซฟเด้อจ้า มันแพง คือข้อยเนี่ย ข้อยเฮ็ดอันโอเวอร์ไทม์ เฮ็ดโอทีจั่งซี้นะ เขาบ่แม่นว่าเขาให้เบิดเด้อเจ้า ซุมเจ้า เขาให้แบบว่าเดือนหนึ่ง เอาสมมุติเราได้ 1,500 จั่งซี้ เขาหักไปแล้วจั่งซี้นะ 200 กว่าจั่งซี้ เขาบ่ได้ว่าเขาสิให้เต็มเด้อจ้า นั่นแหละ เขาหักว่าไปอันอิหยังก็เงินเกษียณ เงินเกษียณ บ่แม่นเด้อ เงินเกษียณก็ซั่วสิได้ เราก็บ่รู้อีกว่าข้างหน้าสิเป็นจั่งใด เงินเกษียณเราสิได้แบบเดือนเท่าใด อาทิตย์เท่าใดจั่งซี้ เราก็บ่รู้จั่งซี้นะซุมเจ้า ข้อยก็พยายามเก็บเงินอยู่ นั่นแหละ ข้อยเศร้า <laughs> เศร้า ทั้งที่บ่รู้จักกัน ทั้งที่แบบว่าบ่สนิทกันเดะ แต่เขาก็นิสัยดีนะ เขาก็ยิ้ม เขาก็นั่น เขาก็ทักอยู่ เพราะส่วนมากอันพวกอันเนิร์สอยู่นี่ พวกไอ้อันพยาบาลอยู่นี่ เขาบ่ค่อยอยากทักเด้อจ้า เขาบ่ค่อยอยากเว้านำ บ่เว้านำก็บ่เป็นหยัง เราก็เฮ็ดงานของเราไป แล้ว แล้วเราก็กลับบ้านจ้ะ เราแล้วงานเราแล้วน่ะ จั่งว่า แบบว่าอันเขาก็ยุ่งของเขาจั่งซี้นะ นั่นแหละ แต่ถ้าเขาสิมายืนเว้านำมันเป็นไปบ่ได้จั่งซี้นะ เจ้า หายใจเข้าออก หายใจออกอยู่ แล้วโชคดีแท้ ยังหนุ่มยังแน่น กลับบ้าน กลับอินเดีย เขามาจากอินเดียเด้อจ้า ตอนแรกก็นึกว่าฟิลิปปินส์ บ่เคยถามว่าเธอมาจากไส เขาก็ว่าฉันมาจากอินเดียว่าซั่น แต่ก็สิกลับบ้านว่าซั่น อันตอนไปเลเซอร์กะ อันหมอสะกิด อันหมออันผิวหนังก็มาจากอินเดีย เขาก็มาเฮ็ดงานอยู่นี่ เขาก็อยากกลับบ้านคือกัน เขาว่า <laughs> เขาก็อยากเปิดอันเป็นธุรกิจของเขา แต่เขาบ่มีเงินเด้อจ้า ไปอันเลเซอร์มื้อนั้นน่ะ นั่นล่ะ ข้อยมาเว้าให้เจ้าฟัง ซุมเจ้า อีหลี อยู่ประเทศใดก็เสียอย่างดีอย่างนั้นเด้อจ้า นั่นแหละ เขาก็บอกแล้วว่าอยู่นี่ก็หนาวคัก อยู่บ้านเฮาก็ร้อนคักจั่งซี้ ขอให้เฮาอยู่ให้เป็น อีหลี จั่งว่า อย่าไปฟุ่มเฟือยอิหยังมากมายเนาะ ขอให้เฮามีข้าวกิน มีตังค์อยู่อันนั้น มีตังค์อยู่ในกระเป๋า ในธนาคาร ในอิหยังก็ได้ แบบว่าเพื่อเฮาเป็นอิหยังแล้ว มันสิได้มีเงินอันรักษาจั่งซี้นะ บ่ต้องไปเดือดร้อนผู้ใดจั่งซี้นะ แค่หั้นล่ะ สวัสดีครับเจ๊คนสวย แซ่บบ่ครับ <laughs> สุพจน์ โอ้ย ไอ้อันเบคอนก็แซ่บอยู่จ้า แซ่บอยู่ <laughs> เศร้า โอ้ กินไปนำเว้าไปนำ โอ้ย ก็เศร้าเนาะ เห็นเขากลับบ้านกันเนาะ ถึงแม้สิบ่แม่นประเทศเจ้าของเนาะ เขากลับบ้าน เขาบอกว่า ถามว่าเป็นหยังเธอคือกลับว่าซั่น เธอบ่มาอีกติ บ่ว่าซั่น ฉันคิดว่าฉันพร้อมที่สิกลับไปแล้ว สงสัยเขามาอยู่นานแล้วเด้อจ้า บ่ได้ถาม ประมาณ 12 ปีมั้ง เขามาเฮ็ดงานอยู่เนี่ย นั่นล่ะ แซ่บเบคอน แล้วก็ไข่ดาว แล้วก็ไอ้อัน อิหยัง อันมันฝรั่งทอดเด้อจ้า เขาเฮ็ดเป็นแบบขยำ ขยำ ขยำ แล้วเขาก็ทอด เขาไม่ได้ทอด เขาใส่อันตู้อบเด้อจ้า <laughs> เจ๊คนสวยเพิ่น เจ๊เพิ่นน่ะ สวย สวยคักสวยแน่เนาะ ก็พอโตอยู่ <laughs> โอ๊ย เว้าแล้วก็สำลัก เอาข้าวติดคอ น่ารักกัน สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า ทำอะไรอยู่เอ่ย เอามาแบ่งปันนะจ้า ถ้าแบบว่าโชคดีมากเลย ถ้าผู้ใดแบบว่าตัดสินใจแบบว่ากลับบ้านตอนที่เจ้าของยังแบบว่ายังบ่เฒ่าจั่งซี้ ยังบ่อายุหลายจั่งซี้ นั่นแหละ แล้วเก็บเงินได้จั่งซี้นะ นั่นแหละ เราจะไปเก็บอิหยังได้ เฮ็ดงานพอเนี่ย ลูกก็มีจั่งซี้ ก็ต้องอยู่ต้องกินแม่นใช่ปะ อีกนานอยู่ดอก สิได้กลับบ้านคือเขา จ่มให้ฟังเด้อซุมเจ้า <laughs> เข้ามาฟังให้แหน่ เบคอนก็แข็งแข็งนะ กินแล้วแข้วหัก ต้องตัดชิ้นน้อยๆ <laughs> อันนี้ก็ไหม้ เบิ่ง เขาใส่เตาอบแล้วมันก็ไหม้ มันก็แข็ง เห็นบ่ <laughs> มีนุ่มอยู่อย่างเดียวคือทอดไข่ ไข่ดาว แบบ สิเก็บเงินอีกจักปีซุมเจ้า บางคนไปแล้วก็ว่าบ่รอด อยู่บ่ได้ อยู่ได้บ่ได้น่ะ อย่าเอาภาระมาหลาย เอาภาระที่เจ้าของจำเป็นน่ะ อีหลี มาอยู่กับฝรั่งก็คือกัน บ่ต้องเอาภาระอิหยังมาหลาย เอาแต่ความอดทนหั้นน่ะมา ถ้ามีลูกอยู่บ้าน ต้องมีหน้าที่ส่งเงินให้ลูกให้แม่ อันนี้ก็โอเค ก็บ่ว่าอิหยัง อีหลี แต่ถ้าสิไปเอาเบิดทั้งตระกูลน่ะ มาดูแลน่ะ เบิ่งข้อยนี่เป็นตัวอย่าง เก็บเงินยังบอก เก็บเงินน่ะ เพิ่งมาเก็บเงินได้อยู่เนี่ย โอ้ เก็บเงินได้ก็บ่ได้หลายดอกซุมเจ้า ก็มาเฮ็ดความสะอาดเนาะ บ่ได้มาเป็นด็อกเตอร์ หรือว่าบ่ได้เป็นพยาบาลคือเขา นั่นแหละ พู้นน่ะ ข้อยเว้าข้อยก็สูน ข้อยเศร้า <laughs> เศร้าอีหลีเด้ซุมเจ้า มีลูกนำแน่ ข้อยสิบอกเด้อ เทื่อหน้าน่ะ เมียฝรั่งอะ ผู้ใดสิมาเอาอันฝรั่งเนี่ย ก่อนสิแบบว่า มาอยู่แล้วแบบว่าบ่ต้องทุกข์ใจอิหยังน่ะ อย่าเอาภาระจากทางบ้านมาหลาย ถ้าว่ามีแม่ มีลูก มีลูกที่อยู่เมืองไทยจั่งซี้ ลูกใหญ่แล้วก็บ่ต้องให้มันดูแลเอง อยู่สู่ไปอันรับหลาย อันภาระหั้นน่ะ อีหลี ซุมเจ้า อีหลี อยู่นี่น่ะ มันบ่แม่นมันง่ายๆ เด้ บ่แม่นมาถึงแล้วเฮ็ดงานโลดจั่งซี้ มันบ่แม่นเด้ซุมเจ้า เดี๋ยวนี้น่ะ เขาก็เฮ็ดให้ยากขึ้นเด้อจ้า เขาเฮ็ดให้ยากขึ้น อีหลี บ่แม่นยากดอก เขาอยากเฮ็ดเงิน อยากได้เงินอีก อิหยังก็ขึ้น ขึ้นทุกอย่าง เนี่ย ขึ้นทุกอย่าง เอาแบบว่า มาอยู่เนี่ย ว่าเจ้าของสิรอดบ่ เจ้าของสิอดทนได้บ่ แค่นั้นล่ะ เดี๋ยวนี้นะ เป็นเมียฝรั่งต้องอดทน อดทนทุกอย่าง อดทนคำเว้า ภาษา อาหาร อากาศ คนอีกจั่งหนึ่งมาอยู่กับพ่อแม่เขา มาอยู่กับปู่กับย่า บางคนก็มีบ้านก็โชคดีไป คืออีหลี กี่โมงแล้วเอ่ย โอ้ย มีเวลาไลฟ์หลายอยู่เด้นะมื้อนี้นะ ออกมาตะเว็นอยู่ นั่งอีกสักพักหนึ่งเนาะ เฮ็ดอิหยังกัน อยู่บ้านเฮาน่ะ จักโมงแล้วอยู่พุ้นน่ะ 4 โมง 5 โมง บ่ กินอาหารเช้านะคะ แล้วก็มานั่งจ่ม <laughs> มานั่งจ่ม นั่นแหละ อันข้อยเห็นอันเขาฝรั่งเขาไปอยู่นะ ฝรั่งก็อยากไปอยู่เมืองไทย คนจั่งว่าแหละเนาะ คนในอยากออก คนนอกอยากเข้า ก็คือเขาว่าแหละ มันมีเบิดเด้ อันพวกสำนอกสำนวน พวกอันเว้าอันจั่งซี้นะ เออ มันแม่นอีหลี เขาก็สิหาแบบเบิดปีเบิดชาติ เขาก็สิบ่มีบ่มั่งนำเขาจั่งซี้ เขาได้เงินเดือนนี่บักหลาย ออกมาน่ะ อันเบิ่งสลิป เบิ่งอันที่เขาจ่ายจั่งซี้นะ หลายหลาย แต่เขาหักไอ้อันภาษีก็หลายเด้อจ้า เท่าตัว ว่าแม่ของข้อยนี่เขาบ่หักเด้ เขาหักคือกัน ยิ่งอันใช้เบอร์อันอิหยังเกาะ เขา insurance number จั่งซี้นะ อันที่ว่าใช้แบบว่าเขาสิมี number ของไผของมัน เฮ็ดงานแล้วต้องจ่ายภาษีจั่งซี้นะ เขาก็หักโดยอัตโนมัติเลยกับใบอันนั้นจั่งซี้นะ หั้นแหละ ว่าง่ายก็ง่าย ว่ายากก็ยาก ก็ทุกหม่องนั่นแหละเนาะ ทุกหม่องนั่นล่ะ ซุมเจ้า ทุกที่ทุกประเทศนั่นแหละ นั่นแหละ มันขึ้นอยู่กับว่าเฮาสิอยู่จั่งใด เออ เฮาสิอยู่แบบจั่งใด จั่งซี้นะ ทุกประเทศต้องเบิ่งในเงินในกระเป๋า ในแบงก์ว่าเฮามีเท่าใด การเป็นอยู่เฮาจะอยู่จั่งใด จั่งซี้นะ แต่ข้อยกลับยังบ่ได้ ลูกข้อยสองคนเนาะ ถ้ากลับไปข้อยก็อยากให้ลูกข้อยเรียนอันโรงเรียนดีจั่งซี้นะ โรงเรียนแม่นบ่ล่ะ เฮามาถึงขนาดนี้แล้วน่ะ เออ เฮาก็อยากให้ลูกเฮาเรียนโรงเรียนดีขึ้นอีกจักหน่อยแหน่จั่งซี้นะ เพราะว่าเขาคุ้นกับสิ่งแวดล้อมอยู่นี่แล้วจั่งซี้นะ ถ้าไปพุ้น ถ้ากลับไปก็สิได้เสียค่าเทอมอิหยังหลาย ถ้าว่าโรงเรียนแบบว่าอันนั้นแหน่จั่งซี้ ก็บ่แม่นว่าเลือกหรือว่าลืมอินกำอิหยังเจ้าของดอกเด้อจ้า ว่าเจ้าของมาไส แต่มันต้องเลือก ถ้าไปตอนนี้คือต้องเลือกโรงเรียนเข้ากับตัวลูกในตอนนี้ เพราะลูกสาวก็ 10 ขวบ ลูกชายก็ 15 แม่นบ่ล่ะ มันก็สิยากแหน่ ถ้าไปโรงเรียนธรรมดา บ่มีผู้ใดเว้าภาษาอังกฤษกับเขา มันสิเป็นจั่งใด เขาก็บ่อยากอยู่ แม่นบ่ล่ะ ถ้ากลับไปตอนนี้นะ กลับไปได้อยู่ แต่ต้องได้เสียเงินเยอะเลยกับค่าโรงเรียนซะ ค่าเทอมซะ อดสาเอาอยู่นี่ซะก่อน ให้เขาใหญ่แล้วให้เขาตัดสินใจเอาว่าเขาสิไปอยู่ไสเด้อซุมเจ้าเด้อ บัดนี้ หั้นแหละ เพราะว่าเอามาเว้าให้ฟัง เว้าให้ฟัง บางคนก็นิสัยดีฝรั่ง บางคนก็หน้าบูดอึตึอยู่สู เว้าแล้วก็อยากกลับบ้านมื้ออื่นนี่ <laughs> ไปเดี๋ยวนี้เลย <laughs> บางคนเฮาเอิ้นเนี่ย อันเธอมา อันนั้นน่ะ อ้าย ฉันมีหลายอย่างที่สิเฮ็ด พุ้นน่ะ มันเว้านะ I got many things to do เว้า โอ๊ย แต่ซังคือหยัง พุ้นน่ะ เอาเขามาเว้า เอามาเว้าขวัญเขาอะ เออ ข้อยก็เว้าไป ข้อยก็เฮ็ดแต่ไป มันก็มีทุกหม่องหั้นแหละเนาะ มันก็มีทุกหม่อง บ้านเฮาก็ด่าอีนั่นอีนี่กันจั่งซี้แหละเนาะ เออ <laughs> มาเรียน acting มาเรียน acting เวลาเขาเว้าแล้วเขา เป็นตาซัง มันเว้าปึ๊ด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  พุ้นเด้ซุมเจ้า มันว่ามีค่ะ มีขา คือบ้านเฮาเด้ ยิ่งอันผัวเฮาเด้อ ยิ่งเว้า อ้าย she don't know English, she can't speak English ยิ่งซังแฮงล่ะ อีหลี หลายอย่างซุมเจ้า เออ บางเทื่ออันเขาเอาอันคนมาเทรนนำเนาะ เอามาแบบว่า เขาคนใหม่จะมาเทรนนำซะ อันทางนี้ก็บอกอันหัวหน้าไปเลย ซูเปอร์ไวเซอร์ไปเลยว่า โอ๊ย ฉันบ่เอาดอก ฉันบ่เว้าภาษาอังกฤษ ก็ว่าจั่งซี้เนาะ <laughs> เขาก็หัวจั่งซี้นะ นั่นแหละ บ่อยากให้ผู้ใดมาอันนั้นเนาะ เออ สูเว้าภาษาเดียวกัน สูก็ส่งไปนำกัน สูสิมาส่งมาอิหยังมาให้กู เว้าภาษาดีคัก ภาษาดีแฮ เธอก็ส่งไปเรียนนำกันหั้นตั่ว เขาต้องมาเทรนนิ่งไง คนใหม่เขาเทรนนิ่งให้เบิดเนาะ ซุมเจ้า นั่นแหละ ไปบัดเนี่ย เว้าพอหอมปากหอมคอ ข้อยไปแล้วเด้อ มาจ่มให้ฟัง ก็ฟังให้ข้อยแหน่ เออ อันใดที่ว่ามันเป็นประโยชน์ก็ฟังแหน่ซุมเจ้า อันใดที่บ่เป็นประโยชน์พวกเจ้าก็ปัดถิ่มโลดจั่งซี้นะ บ่ต้องอิหยังมากมาย เข้าใจไหม เดี๋ยวเนี้ย อยู่เนี่ย มันอยู่ยากแล้ว ข้อยก็บ่อยากให้มันยากไปกว่านี้ เออ ข้อยก็มาเว้าให้ฟังเด้อจ้า ไปแล้ว <laughs> สวัสดีค่ะ ไปแล้วเด้อจ้า อันคุณสุพจน์ แล้วก็มารักกันเนี่ย ไปแล้วเด้อจ้า นั่นแหละ แล้วค่อยเว้ากันใหม่ ว่างๆ เข้ามาเว้านำกันก็ได้ เขียนมาหลายก็ได้ มาคุยนำกันแหน่ เออ นั่นแหละ มีอะไรก็ทักมาเลยนะคะ ถามได้เลย นั่นแหละ เราก็อยู่นี่หลายปีแล้ว พอที่จะบอกอะไร อันไหนที่มีประโยชน์ก็จะพูดให้ฟัง ถ้าอันไหนแบบว่ามันไม่มีประโยชน์เราก็ไม่ต้องมาพูดเนาะ นั่นแหละ นั่นแหละ แล้วค่อยเว้ากันเด้อจ้า ข้อยไปแล้ว เออ ข้อยสิไปกินน้ำ ข้อยแค้น ข้อย ข้าวติดคอ ข้อยยังบ่ได้กินอันน้ำอยู่ แล้วก็มาจ่ม แล้วก็มาเว้าเนี่ย โอ้ย ไปแล้วเด้อจ้า สวัสดีค่ะ